เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว
บ๊ายบาย
เจ๋งแจ๋วสุดยอดจนจริงกันได้จอมาสนุกกันร้องลั่นเฮฮาเจ๋งแจ๋วหมดแล้วไม่มีปัญหา เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วจับจริงกันโฮ
แนะนำตัวดิแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
ชื่อสุภัสรานันตสุขค่ะมาจากสินอิงบิวตี้ค่ะ
คิดว่าใครน่ารักที่สุดในห้อง
ในห้องเหรอคะ น่าจะเป็นพี่ปั้นค่ะ ปั้นค่ะ ปั้นค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ มีคนที่แบบน่ารักแบบชอบเป็นพิเศษไหมแบบนิสัยดีกับเรา
นิสัยดีกับเรา เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อเอิร์ธจ้า ชื่อเอิร์ธจ้า
เอิร์ธ6/7นะครับ
ครับ
ในห้อง6/7เนี่ยคิดว่าใครน่ารักเป็นพิเศษไหม
คนนี้เลยครับ
แซน
ครับ
ทำไมถึงคิดว่าแซนน่ารัก
มันเกย์ครับ
หยุดก่อนก็ได้ ส่งต่อให้กับทอมบอยประจำห้อง
ส่งต่อให้กับ คนที่สอบตกตลอด เอาจริงกูพูดเป็นไงล่ะกูไม่รู้หรอก
ใครสักคน
ส่งต่อให้คนที่ ไม่เคยสอบตกเลย
หัวหน้าห้องสุดที่รักแล้วกันค่ะ
ส่งต่อให้ คนที่กินขวดน้ำค่ะ
ส่งต่อให้
ส่งต่อให้คนที่วาดรูปอยู่ครับ
ส่งต่อให้
อ๋อ
ส่งต่อให้ใบเฟิร์น
ส่งต่อให้คนที่สูงเป็นเปรต
ส่งต่อให้คนที่เป็นนางฟ้าของสีชมพู
เอาใคร
ไหนวะ
ขอให้เพื่อนๆติด
ขอให้ติดมหาลัยแล้วก็ติดคณะที่อยากเข้าแล้วก็ขอให้เจอเพื่อนที่ดี เจอความรักที่ดีขอใครที่ไม่มีหวานใจก็ขอให้เจอหวานใจที่ชอบที่ใช่ที่คลิก
ขอให้เพื่อนติดมหาลัยที่หวังแล้วก็สู้
อวยพรให้กับคนในห้องหน่อยครับ
ฝันดีครับ
สัญญาว่าจะคอยอยู่เคียงข้างกัน แต่มันไม่เป็นไป
ขอให้รวยด้วยขอให้รวยด้วย
ฉันต้องการ
ก็ใกล้จบแล้วใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนอ่ะ แบบว่าเจอชีวิตมหาลัยที่ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดออกไปข้างนอกหรือไปเที่ยวกันอ่ะแล้วเจอกันอ่ะก็อย่าลืมทักมาหาเราด้วย ขอให้อย่าลืมกันนะ แค่นั้นเลย โชคดีนะ
ขอ
ให้ติดมหาลัยที่อยากเข้านะคะ
ขอให้เจอกับคนสิไอคนดีๆนะจ้า
ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ถ้าใครไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะ
ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะ
ได้ใจฉันไป
ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตประสบความสำเร็จแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆไม่เจอเรื่องร้ายๆนะครับ
ขอให้ทุกคนนะครับผมไปที่ชอบที่ชอบ มีที่ที่อยากจะไป แล้วก็ไปให้ได้นะ นั่นหนู
ใครที่คิดว่าเก่งอ่ะก็ขอให้เก่ง
ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะแค่นั้นแหละ
ขอให้โชคดีนะครับสยนาระ
ขอบคุณครับ
รอย ยิ้มน้ำตา ผ่าน มาด้วยกัน ภาพ
ให้ถามใครคนแรก
ยืนกอดกัน
เย้
ขอให้มันไป
เย้ 1 2 3เย้
รักนะ